สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนุ่นเพชรยนต์นะคะ และในคลิปนี้นะคะ นุ่นก็จะมารีวิวนะคะ รถที่ขายดีที่สุดในบริษัทของเราเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ นุ่นก็ขอแนะนำบริษัทของเราก่อนเนาะว่าบริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทยนะคะ หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะ แล้วก็ของเรานะคะมีอีกสาขาหนึ่งนะคะ อยู่ติดถนนเสรีไทยเลยนะคะ ก็คืออยู่ใกล้ๆกับหน้าปากซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ มีนบุรีกรุงเทพเช่นเดียวกันนะคะและในคลิปนี้นะคะ นุ่นก็จะมารีวิวรถที่ขายดีอันดับหนึ่งของเพชรยนต์นะคะ และวันนี้นุ่นก็มาพร้อมกับรถคันนี้เลยเนาะเป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก นะคะสำหรับราคาขายนะคะ คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นุ่นบอกเลยว่า Altis ปี สิบหก นะคะ เข้ามากี่คันก็หมดนะคะ เพราะว่าเป็นที่นิยมของลูกค้าของเพชรยนต์มากๆเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวนุ่นนะคะก็พาดูเดินดูความเดิมของตัวรถนะคะ แล้วก็ออปชั่นต่างๆภายในตัวรถของคันนี้นะคะ ว่าเขาออกแบบเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ สำหรับ Altis นะคะก็คือทุกคลิปเลยเขาก็จะนำเสนอเหมือนๆกันเนาะว่าความเดิมของ Altis การออกแบบของเขานะคะ ที่รถเดิมๆก็คือจะเป็นโฉม minor change จะเป็นแบบนี้เลยเนาะตัวนี้จะเป็นตัวโฉมสุดท้ายนะคะ คือถ้าเป็นปี สิบเจ็ดอ่ะเขาจะเปลี่ยนเป็นอีกโฉมหนึ่งแล้วเนาะซึ่งโฉมอันนี้นะคะเป็นโฉมปี สิบหกกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะคะ ชุดโคมไฟ multi-reflector แบบนี้การออกแบบของเขาเน้นออกแบบด้วยโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูแบบทันสมัยเป็นรถ Altis ที่หลายๆคนคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนแบบรถคนมีอายุใช้ใช่ไหมคะ แต่นุ่นบอกเลยว่าด้วยกับช่วงล่างของเขาและ body ของเขานะคะ ตอนนี้ได้รับความนิยมสำหรับกลุ่มวัยรุ่นจำนวนมากนะคะ ด้วยกับความหรูหราและการออกแบบที่ค่อนข้างข้างกว้างของเขานะคะ มาในส่วนของล้อกันบ้าง ถ้ารถเดิมๆนะคะนุ่นบอกเลยว่าถ้าเดิมๆจริงๆของ Altis นะคะ เขาจะได้เป็นแม็กอลลอยเดิมแท้จากโรงงานขนาด สิบหก นิ้วแบบนี้เลย อันนี้คือของแท้จากโรงงานเลยนะคะ และนี่นะคะได้ยางมิชลินด้วยนะคะ คุณลูกค้ายางมิชลิน คันนี้ได้ยางมิชลินปีอะไรนะ ปี สองพันสิบเก้า นะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าทั้งสี่เส้นเลยนะคะ บอกเลยว่า คือการใช้งานของเขานะคะ ยางอ่ะตั้งแต่ตั้งแต่เปลี่ยนมานะคะ การใช้งานคือแทบไม่ได้ใช้เลยนะคะ เพราะว่าเปลี่ยนปุ๊บก็มาอยู่กับเราแล้วเนาะมาและในส่วนของแก้มตัวรถนะคะ ซึ่ง Altis นะคะ ตรงแก้มของเขานะคะ จะไม่จะไม่ติดไฟเลี้ยวนะ เขาจะติดเป็นตัวอักษรโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นตัวบ่งบอกว่าเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์อะไรเนาะ นี่ตัวอักษรโครเมียมของเขาก็จะเขียนว่า Duo วี วี ที ไอ นั่นเองเนาะ กระจกของเขาตัวนี้เป็นตัวท็อปใช่ไหมคะ ตัว G อ่ากระจกของเขาเป็นแบบปรับพับไฟฟ้าแบบนี้เลยเนาะ ฝาครอบสีเดียวกับตัวรถตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวแบบนี้ อันนี้นะคะคือเจ้าของคนเก่าเขาติดฟิล์มให้เราพร้อมและพร้อมใช้งานเลย รถทุกคันที่นำมาตั้งขายของเรานะคะ ลูกค้าที่สนใจจริงๆ สามารถจัดฟาสได้นะคะ รอผลอนุมัติภายในวันรับรถกลับได้เลย หรือว่าซื้อสดก็สามารถรอรับรถกลับได้เลย คือจะบอกว่ารถทุกคันที่เรานำเข้ามาขายนะคะ ทุกคันพร้อมออกถึงมือคุณลูกค้าพร้อมขายพร้อมใช้งานเลยนะคะ สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคันนะคะมาในส่วนของมือเปิดนะคะ มือเปิดได้สีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยเนาะตกแต่งด้วยเส้นโครเมียม ดูทันสมัยยิ่งขึ้น คันนี้มีระบบสัญญาณการขโมยรอบคันนะคะอ่านี่ให้ดูกันเลยว่าด้านข้างของตัวรถของเขานะคมสันเหลี่ยมการออกแบบของเขานะคะ คือจะบอกว่าเป็นรถที่ค่อนข้างโอเคเลยนะ ข้างในนี่กว้าง ช่วงล่างนี่นิ่มๆ แน่นๆ แบบนี้เลยเนาะมานี่นะคะ เห็นไหมว่าทุกอย่างสนิทเลยรอยต่อของเขานะคะไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี เชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้างด้วยขอบโครเมียมแบบนี้เลยเนาะ และพวกตัวอักษรพวกนี้นะคะทำจากวัสดุโครเมียมทั้งหมดเลยนะคะอ่าและนี่เลขทะเบียนสวยๆด้วยคุณลูกค้านี่นะคะ ดูป้ายทะเบียนอันนี้ไว้ ใครสนใจแคปหน้าจอตรงป้ายทะเบียนนี้ไว้ แล้วบอกว่าสนใจคันนี้อยากดูข้อมูลเพิ่มเติม สามารถทักไปที่เพจแอดมินหรือว่าโทรไปที่เบอร์ติดต่อด้านล่างได้เลยนะคะ นี่นะ เดี๋ยวนุ่นให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ซึ่งสามารถนะคะเปิดจากกดกุญแจรีโมทค้างได้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มอำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้าเนาะนี่และดูภายในกันนะคะ จะบอกว่าอัลติสนี่ body เขากว้างมากนะคะ ไม่ได้กว้างแค่ภายในห้องโดยสารนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนี่นุ่นให้ดูเลยว่ายื่นไปสุดมือขนาดนี้นะคะ ภายในคือเก็บของได้เยอะมากนะคะ เดินทางไปต่างจังหวัดสัมภาระเยอะๆ ของเยอะๆนี่ ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์คุณลูกค้าได้ดีที่สุดนะคะ และด้วยกับเครื่องยนต์ของเขาเครื่องยนต์ พันหกร้อย นะคะ ประหยัดน้ำมันอยู่นะอ่าและด้านล่างก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะ ซึ่งยางอะไหล่สำรองนี้จะเป็นแบบล้อกระทะเนาะแล้วมีถุงเครื่องมือแล้วก็แม่แรง พวกนี้นะคะ อุปกรณ์สำรองต่างๆ ทางบริษัทของเราจะเตรียมไว้ให้ครบก่อนปล่อยรถทุกคันอย่างแน่นอนนะจ๊ะ นี่ขอบยางด้านท้ายห้องเก็บสัมภาระนะคะ พวกนี้ไม่มีรอยฉีกขาดนะเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะน็อตพวกนี้ไม่มีรอยขยับนะคะ นี่สีเดิมๆสีเดิมกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ นี่นี่แผ่นพวกนี้นะคะ คือสภาพยังสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยหลวมหรือว่าตัวขยับนะคะ ไม่เคยถอดสภาพสมบูรณ์นี่ซีลยางซีลยางคือแบบดีมากนะ สภาพแบบนิ่มๆจิกลงแบบนี้นะ นี่ลงมาในส่วนของน็อตตรงนี้บ้าง เห็นไหมคะว่าน็อตพวกนี้นี่ไม่มีรอยขยับแต่อย่างใดเลยนะคะ ลามลงมาข้างล่างนี่พวกนี้ เม็ดอาร์ตทุกอย่างอยู่ครบสภาพสภาพสมบูรณ์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณลูกค้าจ๋า ลูกค้าที่กำลังมองหาอัลติสนะคะ ปี สิบหก หนึ่งจุดหก นะคะ เครื่อง พันหกร้อย ตัว G นะคะ และที่สำคัญราคาคันนี้นุ่นบอกเลยว่าถูกมากนะคะ ล็อตนี้ลดมาราคาถูก ลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะคะ นุ่นแนะนำเลยเนาะ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ คันนี้ยังไม่ติดจองนะ มาในในส่วนของแผงประตูด้านในนะคะ ออกแบบสีโทนสีดำแบบนี้เลย มือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะคะ คันนี้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกรอบคันนะคะ แล้วก็กระจกปรับไฟฟ้าทั้งสี่บาน แต่ว่าจะเป็นออโต้เนาะสำหรับคนขับขี่เพื่ออำนวยความสะดวกให้เขาหน่อยนึงเนาะ ขับรถนะคะจะได้แบบว่าปลอดภัยนะคะ อ่าเรามาดูในส่วนของตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นแบบไฟฟ้าเนาะ นี่ก็จะเป็นปุ่มที่พับกระจกมองข้างนะคะ มาดูในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างเนาะ อันนี้มันเป็นพวงมาลัยหนังเป็นพวงมาลัยหนังสามก้านนะคะ แต่ว่าจะเป็นในส่วนของมัลติฟังก์ชันเนาะ ควบคุมเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้คือพวงมาลัยตัวนี้ตอบโจทย์นะคะ เพราะว่าระหว่างขับรถเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องมา ควบคุมแผงตรงนี้นะคะ เราสามารถควบคุมจากพวงมาลัยได้เลยเนาะ มาแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันบ้างนะคะ ซึ่งพวกนี้นะคะคอนโซลทุกอย่างนะคะ สภาพเดิมๆแบบนี้ไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่าดัดแปลงแต่อย่างใดนะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีในส่วนของนาฬิกานะคะ สามารถปรับได้เลยเนาะ เครื่องเสียงอันนี้คือเครื่องเสียงเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ สามารถฟังซีดีได้นะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ พวกนี้เราสามารถปรับได้ใช้ได้สภาพสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของแอร์นะคะ ได้เป็นแอร์อนาล็อกเนาะ ปรับด้วยมือปรับความเย็นได้ตามใจชอบเลยนะคะ ตรงนี้ควบคุมได้ทั้งหมด มีในส่วนของช่องจ่ายไฟให้ด้วยนะคะ ตัวแปลงไฟนั่นเองเนาะ ในคันนี้ได้เกียร์ออโต้ขับง่ายๆเลยนะคะ มาในส่วนของเบาะกันบ้าง คันนี้เป็นตัว G นะคะ หนึ่งจุดหก ตัว G เบาะภายในเขาจะเป็นสีเบจนะ เป็นเบาะหนังแบบนี้เนาะ คือจะบอกว่าเบาะเขานะคะ สภาพคือดีมาก การใช้งานคือเหมือนไม่ได้ใช้นะคะคุณลูกค้าไม่มีรอยฉีกขาด ขีดข่วนหรือว่ารอยช้ำแต่อย่างใดนะคะ ดูดีมากนะคะ คือจะบอกว่าทำความสะอาดง่ายมากจริงๆ และในส่วนของด้านหน้านะคะ เขาจะมีแอร์แบ็กจำนวนหนึ่งคู่หน้านั่นเองเนาะ ป่ะเดี๋ยวนุ่นพาไปในส่วนของ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ มาและในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ คือนุ่นอะตั้งแต่มาอยู่เพชรยนต์นะนุ่นบอกเลยว่านุ่นหลงรักอัลติสมากนะคะ เพราะว่าภายในเขานะคะกว้างนั่งได้สบายนะคะ นี่คือนุ่นสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้านะคะ เข่านะคะห่างจากในส่วนของเบาะด้านหน้าคือกว้างมาก นั่งได้แบบยืดขาคือสบายจริงๆนะคะ พยงพยางพวกนี้คือใหม่มากๆเลยนะคะ มีพื้นที่เหนือศีรษะคือเยอะนะ แล้วก็ภายในของเขานี่ไม่มีรอยขีดข่วน หรือว่ารอยขุยแต่อย่างใดนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างเนาะว่าการดูรถยนต์มือสองนะคะ เขาเลือกดูจากอะไรกันได้บ้าง อ่าเดี๋ยวนุ่นนะก็จะพาคุณลูกค้าทั้งหลายนะคะ ดูว่าเพชรยนต์ของเราเลือกรถแบบไหนเข้ามาขายกันบ้างนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะได้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นั่นเอง เครื่องยนต์เดิมแท้จากโรงงานนะจ๊ะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใดเนาะ นี่พวกนี้นะคะจากศูนย์โรงงานให้สังเกตจากรอยแต้มสีพวกนี้นะคะ นี่พวกเนี้ยคือมาจากโรงงานทั้งหมดนะคะ ทางเราไม่ได้มีการเปลี่ยนแต่อย่างใดเนาะ ในส่วนของแบตเตอรี่มีการตรวจเปลี่ยนเช็คให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ดูในส่วนของน็อตนะคะ น็อตแก้มซ้ายแก้มขวา น็อตฝากระโปรงทั้งหลายนะคะ สีเดิมๆแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยขยับขันหรือว่าเปลี่ยนมาก่อนนะคะ นี่ให้ดูกันใกล้ๆเลยเนาะว่าตั้งแต่แก้มซ้ายแก้มขวายาวลงมาจนถึงคานด้านหน้านะคะ พวกนี้เราเน้นสภาพเดิมๆหมดเลยเนาะ นี่เราจะมีในส่วนของตัวเลขนะคะ แล้วก็รอยเม็ดอาร์ตพวกนี้มาจากโรงงานทั้งหมดนะคะ คือจะบอกว่าใครได้รถเพชรยนต์ไปนะคะ รถที่ดีและมีคุณภาพนะคะ ไม่มีการจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฝากระโปรงได้ฝากระโปรงเดิมแท้จากโตโยต้าเลยนะคะ มีตาประทับปั๊มเรียบร้อย แผ่นกันความร้อนทุกอย่างนะคะ นี่ยังอยู่ครบสติกเกอร์มอกที่มาจากโรงงานและสติกเกอร์สีพวกนี้ สภาพอยู่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ บอกเลยว่าใครที่เลือกที่จะซื้อรถมือสองนะคะ ให้นึกถึงเพชรยนต์นะคะ ได้รถที่ดีและมีคุณภาพด้วยนะคะอ่าแล้ววันนี้นะคะ นุ่นก็มาพร้อมกับ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยเนาะ หรือว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวๆนี้อยากจะเข้ามาดูรถตัวจริง สามารถเข้ามาดูรถและเข้ามาทดลองขับที่บริษัทเพชรยนต์ของเราได้นะคะ มีเซลล์ที่น่ารักนะคะ คอยให้บริการอยู่นะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ และสำหรับวันนี้นะคะ นุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ